สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนยโสนะคะฟังจากปากชัดๆเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมหกแปดนะคะเป็นเช้าวันศุกร์นะคะเราเริ่มจะได้ความโชคดีอีกแล้วนะคะจากเซียนยโสนะคะข่าววันนี้มาคร่าวๆแล้วนะคะว่าฟันธงมาเน้นๆยังไงก็หลักเดียวแน่นอนนะคะอารอบนี้ไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะสำหรับอาจารย์เซียนยโสนะคะค่ะช่วงที่เราพูดกันนะคะกำลังรอนะคะอาจารย์โทรเข้ามานะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังตัวเลขแบบชัดๆเลยนะคะเอาจากปากเลยนะคะค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะฟังจากปากเซียนยโสค่ะสวัสดีอาจารย์เซียนยโสนะคะ
สวัสดีอันดีก็เขียวแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับท่านถ้ามีท่านนั่นของแท้เด้อ
ค่ะ
ถ้าบ่มีท่านน้ำก้นของปลอม
<laughs> คำพูดต้องบอกว่ามาแล้วครับท่านยังเสียนวะ
ท่าน ครับผม แม่นต้องต้องครับท่านมันยังสิสมสมหน้าตา
สมศักดิ์ศรีแน่เนาะเซียนยโสบ่ธรรมดาเนาะ
สมศักดิ์ศรีจักหน่อยว่า
อ่า
เพราะว่าอยู่สูงเตือนไปได้ช่วงนี้อยู่ต่ำบ่ได้
ดาวอังคารบนเตี้ย
มดแดงจ๋ออยู่อยู่ต่ำบ่ได้มดแดงไฟจ๋อ
ค่ะ
เอฟ ซี แถวไสมูลแถวตำบลไผ่โดยโดยเฉพาะหมู่หมู่เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งบัดกล้วยก็ก็หลายทั้งบ้านอย่างบ้านชายหน่อยไปทางหุ่นนะมากูดทำคำน้ำก็มีแล้วก็เอฟ
ค่ะ
ซี บ้านหนองเรือตำบลสิงห์เด้อ เอฟ ซี แสนหนึ่งนั่นเพิ่นติดตามอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทางจังหวัดสระแก้วก็มีเพราะว่าน้องนุ่งไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นผมมาเบิ่งซอยเขียวพารวยเด้อ
ค่ะ
แล้วก็น้องสาวผมอยู่สระแก้วกับผมมีเบิ่งซ่องนี่ละยังมีเงินใส่ผมบอกแล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วก็ เอฟ ซี ทางกรุงเทพหมู่บ้านนี่ก็โทรมาอยู่
ค่ะ
เรียนจะสัวบ่ธรรมดาว่าซั่น
ค่ะอ่า
ยกโป้ให้เลยซั่น
ค่ะ
อันบาทนี่เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าตัวตัวเลขก็หน่อยว่าซั่น
ค่ะแมนค่ะแมน
ตัวเลขหน่อยมันทำให้เขาวันคิดบ่หลายก็แล้วก็ไม่เปลืองงบกับท่าน
ค่ะฝากฝากถึงพี่น้อง
ถ้าตึก
เอฟ ซี ได้เต็มที่เด้ออาจารย์เว้าไปเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมเซียนเซียนที่มีความมาตรฐานเขาตัวเลขหน่อยๆก็
ค่ะ
ตัวเลขหลายก็คือคุณยังไม่นิ่งครับท่าน
อ่า
ถ้าคุณนิ่งนั่นคุณจะตัวเลขน้อยๆลง
เพิ่นก็บ่ได้นั่งทั้งในคืออาจารย์เซียนยโสเนาะ
เข้าตามเข้าตามส่วงซ้อเขียวผู้แรกเลยวะ
ค่ะ
ฝากถึง เอฟ ซี หมู่บ้านเนี่ยคนผมว่าปล่อยเด็กน้อยไปเนี่ยนั่น เอฟ ซี ทางกรุงเทพ
อ๋อค่ะ
ผมก็ปล่อยให้หกเก้าแล้วว่านนี่
ค่ะ
หกเก้ากับเก้าหกมันมาเก้าหกศูนย์หมู่บ้านนี่
ค่ะ
อีศูนย์แลนพาหันอีศูนย์โบแลนพาสวย
ค่ะเล่าเขาเขาจักงวดแล้วก็อาจารย์แปดงวดนี่เนาะค่ะเนาะ
ประมาณนี้แหละซ้อ
อืม ค่ะ
เพราะว่าบอกตรงๆโง่ยังเสียนเนี่ยสัวมาทางนี้ต่อซ้อ
ค่ะ
มามาทางนี้แหละเพราะว่ามื้อนั้นผมผมปล่อยเก้าสี่ผมนั่งนั่งแล้วปะธรรมะแสดงว่าจริงเด้อสันมันมาหกสี่แสดงว่าทักษะเรามาทางนี้ก็ต้องไปทางนี้แหละครับซ้อ
ค่ะ
ต้องวาสนาคนมันมาทางนี้เขาต้องไปทางนี้
ค่ะ เป็นไดอันก็คือสมราคาคุยคักแท้คุยคักคุยเนี่ยอันเซียนยโสไม่เคยกลัวใครนะคะใครอยากท้าชิงก็มาได้เลยกับเซียนยโสสันแมนวะ
กับเบิ้งแล้วกะน้องหานกันไปอะไรแล้วงานนี่
<laughs>
เสี้ยนเสี้ยนน้องหานคือบอกเขามาแล้วมื้อนี้ซ้อ
อาจักยังว่าได้เบิ่งในไลน์เด้อค่ะ ว่าอาจารย์ส่งมาไป ค่ะ
เบิ่งเบิ่งคู่สมกันดี
ค่ะ
เอาทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็สร้างบทบาทไปในอันชีวิตประจำวันไปแล้วล่ะชีวิตพวกเขาก็สิมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ที่ถึงน้ำกับเพิ่นก็สิว่าโอ้คือดีแท้ซั่นตัว
ค่ะกะเว้าไปโดยที่บ่ได้มีอคติอีหยังเนาะกะเพียงแค่ว่าการกระเช้าเย้าหยอกกัน
แม่นต้องสั่งกันไป
อ่าแล้วรอบนี้อาจารย์
เตรียมหยังบ่ฮู้เด้อเบิ่งเอาเอง
ค่ะ รอบนี้อาจารย์มั่นใจตัวใดอาจารย์ อาจารย์ฟันธงตัวใดคักคักมั่นใจซ้ำใดงวดนี้
เลขมื้อนี้บ่
ค่ะ
หกมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่าน
หกมาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ๋อมันสิบ่มาเข้าตัวเดียวกันกับของซอเขียวบ่ซั่นซอเขียวก็มั่นใจหกเด้
ก็เขียวปล่อยลงไปครับเสี้ยนเงินทางใต้นั่น
จ้ะ
โอ้เขาเขาตาบสวงอาจารย์แล้ว
บ่โอ้แสดงว่าสะกิดแล้วแม่นบ่คือกันแม่นบ่
เขาเขาครับสวงอาจารย์แล้วเพราะว่าเลขเลขหกหกมื้อนี้มาตัวเด่นเลย
ค่ะ
คันมีลูกชอร้อยจังไรนี่ เอฟ ซี กึม
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้ปล่อยเลขกันเขาเอิ้นเรียกหยังเลขหยังมีห้าตัวแม่ซ้อเลขหยังน่ะ
เลข
อัน
เลขวิน
เลขวินแมนปล่อยเลขวินไปบ่
ค่ะ
มื้อนี้มื้อนี้สิปล่อยเลขวินไปอยู่มื้อนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้ามักวินมักหยังเขาเจ้าก็เบิ่งก็มีความคิดหลายหลายแบบเนาะ
ค่ะ
น่าน่าคิดตัง
ค่ะ
ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
ฝากถึง เอฟ ซีทุกคน
การที่ ครับผมการการที่ซื้อเลขซื้อหยังเขาต้องเบิ่งทุกทิศเบิ่งทุกแนวทางหันเสี้ยนสูปล่อยยกตัวอย่างว่าปล่อย เก้าเก้าไปสิให้หมุนหัวลงบ้างครับท่าน
อ๋อตัวกันใช่ไหมเหมือนเก้าเป็นหกใช่ไหมคะอาจารย์
มันเป็นอย่างนั้น แมนบอยกยกตัวอย่างคือมือนั่นให้เก้าซีบอมันมันหมุนหัวลงเป็นหกซีน่ะ
อ่า ค่ะ แล้วก็
แต่ว่าเสี้ยนเลขเสี้ยนเลขเขาเก่งเขาหมุนหัวลงตัวตัว
ค่ะแล้วก็เจ็ดก็เป็นหนึ่งเนาะ
แมนเขาก็หมุนหัวลงที่ล่ะ
ค่ะ
นี่ซอเขียวมีแล้วถามถามมา
อ่า งวดที่แล้วนี่พี่น้องเฮาถือกน้ำไหลเนาะอาจารย์เนาะ เข้าบนเข้าล่างถือกทั่วประเทศเลยนะทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะสำหรับผู้ใดที่ตามอาจารย์เซียนยโสนะคะจะบ่ผิดหวังเลยนะคะตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะเข้าแปดงวดติดเนาะ
เพราะว่า เลขทุกสิ่งทุกอย่างต้องกลับครับท่าน
ค่ะ
ถ้าไม่กลับมันตับแตกนะครับท่าน
ค่ะ
บางคนก็ซื้อตัววงกลมให้ตัวอื่นไม่เอาโอ้ยปึกจังเขาเขาบอกอย่างนี้อันเอฟซีว่านะเอฟซีอาจารย์ก็บอกไทยก็
ค่ะ ค่ะ <laughs> อาจารย์เซียนยโสก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเว้าม่วนเว้าจิกดิกจอกหลอกเว้าคักอีหลีเด้ <laughs> เว้าบ่อายเว้าเว้าเล่นเว้าหัวจังซี่ล่ะพี่น้องเป็นคนอารมณ์ดี
ครับผม อันฝากฝากไปถึง เอฟ ซี ทั้งซอยเขียวฝากไปถึง เอฟ ซี ทั้ง บ้านหนองเรือเด้อเพิ่นเกิดพร้อมกันนั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นตามซอยเขียวประจำผู้ผู้นี้ตามประจำ
ค่ะ
เพิ่นอยู่บ้านบ้านหนองเรือตำบลสิงห์
ว่าเลย ค่ะ
บ้านนี้ฝากไปทั้งแถวไส้ไส้ไส้มูลกะเบิ่งเอาเด้อเทียนในสวนน่ะปล่อยไปแล้วนั่น เรือเลขทุกทุกตน
ค่ะ
เน่งทุกโตเด้อบ่เบิ่นอันนั้นบ่บ่บ่เบิ่งผมดอกงวดนี่
ค่ะ
มาแรงเท่ากันหมดเขาเจ้ายังซื้อบ่ทุกโต
ค่ะ
แต่มาปล่อยแบบแบบสิบแปดมือนั้นหนูซื้อแต่สิบแปดมาสั่นห่วยมันออกสิบหกเลยเจ้านายมันก็แปลนมีดินตัวแบบนั้น
เอา ค่ะเอาอันจันมื้อนี้จังได้กับเขาแท้แน่นอนแม่นบ่หกมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ไว้ หกหกมันแต่อยู่ล่างพร้อมตัวแต่ว่า มันสิไปทางล่างหลายกว่าบนอยู่ซ้อ
โอ้เน้นล่างด้วยแม่นบ่ค่ะ
จริงๆเอาเน้นล่างมันบ่ขึ้นบนก็ยากอีกเอาเสมอภาพซะ
เสมอภาคไปทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะค่ะเนาะ
เออแม่เอา ตัวแรกหกเก้าเด้อ
จับคู่แรกนะคะ อ่าหกเก้า
ครับผม หกเก้าสามเจ็ด
สามเจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดห้า
แปดห้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สามสองห้าศูนย์ก็ เรียกว่าหลายดอก
สามสอง ห้าศูนย์ <coughs> มี
เลขสองมีสามคู่เด้อ
ตองมีสามคู่ที่ค่ะ
เลขสองแปดแปดสองสองสี่สี่
แปดแปดสองสองสี่สี่
แต่ว่าวงกลมไปแปดแปดเด้อเอาเลขสองวงกลมไปแปดแปดแผลเดียว
อ่า วงกลมไปแปดแปด
ปฏิบัติเอฟซีทางกรุงเทพปฏิบัติ เพิ่นอยากบ่สลาดปานใดผู้นั้น
เอา <laughs> เพิ่นซื้อบ่แม่นเพิ่นบ่สลาดนี่เพิ่นซื้อซื้อ
เอาเลขเลขวินนะบันก็ เลขวินนะบัน
วิน
มีหกมีเก้า
มีหก มีเก้า
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
เอาเลขไม้แห้งซ้ำกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะ ที่วงไปสิบแปดก็สิยากอีกเอาวงไปสิบแปดอีกก็แล้วก็เอา
วงไว้ที่แปดอีกบ่
วงไปสิบแปดกับหกเก้าเด้อเอา วงไปหนึ่งแปดและหกเก้า
อ๋อวงไปหนึ่งแปดกับหกเก้า
อืมฮะมือมือหนักก็จะใส่ตัวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไปกับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะเลขอาจารย์นี่ก็สามารถไปได้ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะตัวบนตัว
ไว้หกหกโดเราไปได้เบิดมันไปได้ทุก
หน้า
กรณี
ค่ะ
ถ้าตั้งรถแล่นมาดีๆมันติด แค่แล่นลงคลองเนาะ
ค่ะ <laughs>
เอามีแนวถามว่าสอดขึ้นเครื่องเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวอันเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแหน่อันเลขรัฐบาลไทยน่ะมั่นใจซ้ำใดก่อ
เลขรัฐบาลไทยบ่
ค่ะ
ที่ที่ที่ว่าไปเปิดในในเด้อ
ค่ะ
เลขวันมือมือนั่นมันออกสามสองกับมันอย่างมือวันพุธน่ะ มันก็เลยถึงไปออกสามสองซ้อ
โอ
แต่ว่าเลขเลขให้จับตามองเลขตัวนี้
้ ค่ะ
ให้จับตามองที่ สองหกและสามหนึ่งครับท่าน
โอ้รัฐบาลไทยเรานี่เนาะ
เพราะว่า นี่คันผมว่าคนชิงลูกนี่
อ่า
เอา ชี้เป้าไปที่สามหนึ่งกับบันสองหกละซ้อ
โอ้ค่ะโอ
สามหนึ่งสองห้กเด้อ
ค่ะ
เอาให้มันหมานทุกคนเด้อ
ค่ะขอบคุณอาจารย์เซียนยโสมากๆค่ะ
คันผู้ได้บ่ถือเลขมือนี้หมดแสดงว่า <laughs> น่าคิดอยู่เด้อ น่าคิดอยู่
ค่ะ
เพราะว่าปล่อยเลขงามให้อยู่
ค่ะ
อย่าลืมมาเลขหกกับที่เขากับหมุนเป็นหกก็ได้น้ำเนี่ย
ค่ะ
สำหรับเลขมือนี้เขาก็เบิ้งรอบทิศเบิ้งทุกทุกแก่ทุกมุมละ
ค่ะ
เอาเอฟซีคนหน้าตาดีทุกคน
ค่ะ
รัฐบาลไทยกัน คงสุดท้ายถึงเสียกันสิปล่อยดอกห้าฝันดี
ค่ะ
แต่ว่าชี้เป้าไปไปที่สามหนึ่งกับสองหกกันละ
ค่ะ
แค่นี้เด้อเด้อ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์เซียนยโสนะคะใครเจอคลิปนี้นะคะพี่น้องได้ทั้งไทยทั้งลาวกำไรชีวิตไปให้จบกับความรวยนะคะพี่น้องในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเลยนะคะพร้อมกับหวยลาวพัฒนานะคะพูดแล้วเราก็ไปสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนากันนะคะสำหรับงวดวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดกันได้เลยจ้า ค่ะก่อนอื่นเรามาดู ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะของอาจารย์เซียนยโสนะคะงวดวันที่ยี่สิบหกนะคะ ดี เอ็น เอ แตกวิ่งหนึ่งนะคะแล้วก็แตกสอง หกจับคู่แตกแล้วก็หนึ่ง สามนะคะหนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะคะแตกในชุดหกตัวหน้านะคะสอง หกแตก ในเลขบนสองตัวบนนะคะพี่น้องอ่าถือว่ามากามสุดๆเลยนะคะอาจารย์แม่นมากๆเลยสมกับที่นั่งอยู่ดาวอังคารจริงๆนะคะเป็นไงบ้างคะไปได้ยินเสียงอาจารย์แล้วรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนกันเองไหมกันเองมากๆเลยนะคะค่ะเราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาเซียนยโสกันนะคะงวดวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดนะคะวิ่งหกบนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะตัววินนะคะมีหกมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีแปดนะคะจับคู่เด่นให้หก เก้า หนึ่ง แปด แปด แปดนะคะตัวรองสาม เจ็ด แปด ห้า หก ศูนย์ สาม สองและ สอง สอง สี่ สี่นะคะพี่น้องอ่านี่คือเลขเป่านะคะเลขเป่าอาจารย์มาที่สอง สอง สี่ สี่และแปด แปดนะคะอาจารย์คุยเป็นการส่วนตัวรอบนี้เป่ามาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสันค่ะพี่น้องแต่ไม่รู้จะเป่าตัวไหนแต่ที่แน่ๆอาจารย์ไม่ได้จับหก หกให้เลยนะคะอ่าลองพิจารณาด้วยนะคะพี่น้องอ่าวิ่งหกแต่หก หกยังไม่มานะคะพี่น้องอาจารย์ไม่ได้จับคู่ให้ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะเพราะตัวเลขแนวทางอาจารย์ไปได้ทุกแนวทางเลยนะคะอ่าเราก็ จัดไปตามที่อาจารย์ให้มาก็ได้นะคะพี่น้องอ่าอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะพี่น้องหวยลาวเซียนยโสนะคะยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดวิ่งหกบนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์ตัววินมีหกมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีแปดจับคู่เด่นหก เก้า หนึ่ง แปด แปด แปดตัวรองสาม เจ็ด แปด ห้า หก ศูนย์ สาม สอง สอง สองและสี่ สี่นะคะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะค่ะยังไงก็อย่าลืมรัฐบาลไทยอาจารย์นะคะอาจารย์เปื่อยๆเอาความโชคดีให้เราทางช่องไปแล้วนะคะซ้อเขียวก็ขึ้นตัวเลขแนวทางบนหน้าจอให้กับท่านผู้ชมนะคะที่อาจารย์พูดเลขไทยมานะคะพยายามมองด้วยนะคะเวลาอาจารย์พูดทางช่องนะคะพี่น้องเออมีตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยให้ด้วยนะคะเออยังไงก็ฝากไว้นะคะอาจารย์ถือว่าชัดเจนมากค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะจะท้าชิงตัวเลขแนวทางยังไงมาประชันกันได้เลยนะคะอ่าใครว่าเจ๋งใครว่าเด่นใครว่าแน่เซียนยโสรับมือเสมอนะคะพี่น้องอ่ายังไงก็สำหรับตัวเลขแนวทางฟันธงตรงไปเลยนะคะจับคู่แตกเด่นๆวันนี้มาหก เก้า หนึ่ง แปดและแปด แปดนะคะพี่น้องอ่ะวงกลมให้มาจะชัดเจนหรือไม่เราไม่รู้นะคะพี่น้องตัวเลขแนวทางมาได้หมดเลยนะคะอ่ายังไงก็ขอฝากความโชคดีมีชัยร่ำรวยให้กับพี่น้องเราเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ